สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปที่ สาม อีกแล้วนะคะ อี พี ยังยังไม่ได้ขึ้น อี พี นะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้เข้าอยู่สู่ YouTube นะคะ เอ่มเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ อี พี สองเดี๋ยวเราจะเป็นการแสดงที่น่าอัศจรรย์จริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นสกุชชี่ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ ไม่ละไม่ค่อยล่าเลยนะคะ ไปซื้อจากบิ๊กซีมานะคะ อันนี้เป็นของจุบจิบของเล็กๆนะคะ อันนี้ตัวละห้าร้อยบาทค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เท่าไหร่นะ เก้าสิบบาท
หกสิบเก้า
นะคะ เก้าสิบบาท ถูกจะตายร้านเนี้ยนะคะ อันนี้อันนี้เก้าสิบบาทนะคะ ตรงนี้ขาดนะคะ เพราะว่ามีตำหนินะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันมีตำหนิ มีตำหนิแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เห็นชัดมากเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวใหญ่ของขนมแป้งพิมพ์กันนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ใหญ่
ดำมากเลยนะคะ อันนี้มีตำหนิอยู่ตรงนี้นะคะ ตำหนิเยอะมาก ตำหนิโคตรโหดอะค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็ข้างล่างตูดด้วย
ตรงตูด อันนี้มันเป็น มันเป็น อันนี้ขนมเค้กอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ไม่ได้หลอกทุกคนนะคะ จำไว้ด้วยค่ะ ส่วนใครคนไหนนะคะ ที่ไม่คอมเมนต์กรุณากดคอมเมนต์ให้แก่เราด้วยนะคะ ขอแค่คอมเมนต์สองร้อยก็พอค่ะ ไม่เยอะนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรนะคะ เรา เราก็สกุชี่เราก็น่าเกลียดนะ เออ ส่วนใครคนไหนนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกๆคนอยากมีความสุขค่ะ อ่า เราขอรับคำท้าจากพี่ พี่บี้เดอะสกานะคะ อืมท้าจริงหนู
กับพี่สแตมนะคะ
จาก เอ้ยไม่ใช่ พี่เดอะสกานะคะ ให้กินมะนาวห้าลูกกับสิบลูก กินมะนาวสิบลูกนะคะ เอิมส่วนพี่พี่เดอะสกาไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะ รับคำท้าของหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดพี่พี่บี้เดอะสการับคำท้าของหนู หนูจะกด subscribe พี่บี้เดอะสกาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย